กลับไปทุกอย่างมันเหมือนกระจกสะท้อนกลับ คุณถ่ายทอดความรักคุณจะได้ความรัก คุณถ่ายทอดความเกลียดชังคุณจะได้ความเกลียดชังกลับไป ผมจึงไม่ยืนหยัดอยู่บนความเกลียดชัง คุณอเองไม่ใช่คู่แค้นคู่อริอะไรของผมไม่เกี่ยว พี่ก็คือพี่ แต่ทำงานคนละหน้าที่ถึงเวลาผมฟาดฟันบ้าง ฟาดงวงฟาดงาบ้างเป็นคดีความบ้างก็ไปรอรับเอา ถูกไหมครับแค่นั้นเอง นะทุกท่านครับ รักกันเถอะครับ นะถ้าคุณรักกัน เดี๋ยวผมจะมาเลี้ยงข้าวอีกอ่ะ คือเงินผมอ่ะไม่ได้มีเยอะหรอกแต่ว่า ตีว่าความได้บ้างอะไรบ้างก็แบ่งปันได้ ไม่แน่อาจจะมาตั้งโต๊ะจีนเลี้ยงกินข้าวกันก็ได้เว้ยใช่ไหมสั่งก็ทำข้าวแกงนู่นนี่นั่นนะ ใช่ไหมอะไรเงี้ยหรือเดี๋ยวมันจะมีข่าววันที่ไหนจะมีการสมโภชองค์พระพุทธชินราชนะ ขอเวลาผมดูฤกษ์ดูยามนิดนึงก่อน เดี๋ยวจะปรึกษาลุงกับป้าก่อน นะครับจะมีการสมโภชนะครับ และไอ้คนที่อ้างถึงผู้ชินราชก็ สุดท้ายก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เห็นไหมกรรมมันทำหน้าที่ กรรมมันทำหน้าที่นะครับคุณเชื่อผมสิ ทำไมผมหน้าตาไม่เครียดอ่ะ แต่ก็ยิ้มๆอ่ะขำๆอ่ะเนาะ เฮ้ยคดีอะไรวะเอ้ยจริงเหรอวะเอ้ยจะไปแจ้งจริงเหรอวะ คือมันเป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะฮะ คุณเห็นไหมสุดท้ายคนที่ถูกลอยแพก็คือคนที่มาออกรายการเรื่องพุทธชินราช หายไปไหนก็ไม่รู้มีใครได้ยินข่าวไหมครับ หายไปเลยนะนั่นน่ะลอยแพขนาดแท้ ผมเชื่อว่าลอยอังคารได้ไหม เรียบร้อยเลยครับแต่พวกพี่ที่เป็นยูทูบเบอร์นี่ยังไม่ได้ถูกลอยแพนะครับเพราะผมถามนักข่าวแล้วว่าใครที่ลอยแพเขาตอบผมไม่ได้นะ เขาตอบผมไม่ได้นะรู้สึกจะเป็นช่องอมรินทร์นะ เขาเลยบอกงั้นเป็นกระแสก็แล้วกันครับเป็นกระแสสื่องั้นแล้วไป นะครับ การใช้คำเนี่ยเวลาเล่นคำการเป็นนักข่าวเล่นคำต่างๆมันสำคัญ มันตีความได้สองแง่เหมือนกันนะพี่ต้องระวังนะ
ตกลงไม่ได้ลอยแพนะ
ไม่มีรอยแพมีแต่จะอุ้มขึ้นไปนั่งกินข้าวกัน
<laughs> ขอบคุณครับ
อ๋อด้วยเหรอครับ เป็นคนลากไม้ด้วยเปล่า
<laughs>
มีบ่มีโจเจ้านะ
ยังเดินไม่ถึง
อ๋อแล้วไป
เฮ้ยไม่ถึง
มีครับมีวันมีลุงจิมมี่ด้วย
เหรอ
ครับผม
อ้าวออกชื่อเลยเหรอ ออกชื่อเลยเหรอ
ไม่แฝงครับ
อย่าไป ออกชื่อครับเขากำลังฟังอยู่ใน
เดี๋ยวชื่อครับ
YouTube อย่าบอกชื่อ
ออกชื่อเลยเหรอ
เดี๋ยวลุงจิมมี่แล้วหมายเรียกก่อนคนแรกเลย ครับไม่มีหรอกครับขาดเจตนาในความคิดเห็นของทนายนะครับ ผมจะไม่พูดแบบนั้นเดี๋ยวกลายเป็นถูกโจมตีแบบผู้การท่าน นะครับคุณว่าผู้การน่ารักไหม
น่ารัก
เห็นไหมคุณว่าระดับพลตำรวจตรีขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาเนี่ย นะครับแล้วก็จบปริญญาโทนักกฎหมายเนี่ยเขาพูดเล่นๆเหรอ เขาพูดเล่นหรอกเพียงแต่บางทีเขามีศิลปะการพูดของเขาแต่สื่อไปตีความเอาเอง อยู่ดีท่านมาเองอ่ะก็ต้องขนกันมาเป็นร้อยเห็นป่ะ ถ้าวันนั้นพวกผมสำคัญทำไมไม่เชิญผมอยู่ด้วย คุณลุงพลอยู่หน่อยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะคุณแตน ทำไมเขาไม่เชิญอ่ะเพราะเขาเห็นว่ามันไม่เกี่ยวข้อง เขาแค่จะมาทำหน้าที่เฉยๆนะฮะส่วนไอ้ฐานพญานาคนะครับ confirm ครับ เอาระเบิดมาเฟี้ยงลงไปก็ไม่ทรุดครับ ใช่ไหมเขาบอกตอกเสาเข็มด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
6 เมตรครับ
ไอ้ที่เห็นเป็นร่องน้ำนี่คือช่วงฝนตกมันดินมันไม่ได้อัดแน่น มันก็เซาะหน่อยตอนนี้เขาเติมเต็มเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เติมเต็มแล้วนะครับ มีใครถามอะไรไหมครับ มีไหมครับ ทำไมไม่เห็นถามเก่งเหมือนบางช่องเลย
อยากให้มาบ่อยๆครับผม
ฮะ
อยากให้มาบ่อยๆครับ
มาบ่อยไม่ได้ครับ
หลังข่าว
มาบ่อยไม่ได้หรอกครับพี่ทุกคนมีงานนี่ผมต้องกลับไปเขียนงานผมต่อนะ
หลังใหม่
ผมยังมีงานเขียนอุทธรณ์เขียนนู่นเขียนนี่นะครับ แต่เรื่องสร้างรายได้เดี๋ยวจะปรึกษาทางนี้แหละครับ เพราะว่ามันเสียโอกาสใช่ไหมเนาะ
ครับผมใช่ครับเสียโอกาส
ผมโตเร็วเกินไปเปล่าไม่รู้
ไวมากครับ
ไวมากนะ
คนดัง
ถ้าผมแบบพูดแบบไม่ต้องรักษาน้ำใจนะโตเร็วกว่านี้อีก เอาแบบดูเดือดอะแบบท้ารบกันเนี่ยดูเดือดกว่านี้อีก
หาลบเลย
จะถามเรื่องเราเหมือนกันเรื่องจริง
นะ ถามเลยครับพี่
อืม
ถามเลยครับถามว่าอะไรนะ หัดถามเลยครับพี่เอาเลยนี่ครับเป็นนักข่าวเลยเอา
ถามเลยครับเปิด โอกาสให้ถามครับ
ทนายมีเมียกี่คนอะไรเงี้ย
<laughs> อี
อะไรเงี้ย
ก็มีคนถามอยู่ครับทนายโสด
ผม
ถามได้
ไหมครับ
ไม่โสดครับหน้าตาดีไม่โสด
เป็นหน้าตาดี
บางครั้ง
ส่วนตัว
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องโจ๊กๆคุณอย่าไปเห็นไหมบางทีมันต้องไร้สาระมาก คุณอย่าไปตึงมันทุกเรื่อง ปู่มหามุนีเห็นไหมบางทีแกแต่งตัวออกไลฟ์สดเห็นไหม บางทีผมก็ดูอยู่นะก็ขำเหมือนกันนะแกมีลูกเล่นของแกนะอะไรเงี้ยเขาท่าแต่ถ้าทนายไปแต่งแบบแกหมดราคาเลย เพราะเป็นคนละอาชีพใช่ไหม
ครับ
นะ เพราะนั้นเอาล่ะทิ้งท้ายแล้วนะครับไม่มีใครถาม
ครับผม
ครับ
หลังใหม่
ไม่ทานครับผมต้องรีบกลับ แล้วก็
ใช่
โอเคเดี๋ยวโทรเอาก็ได้นะไม่นอนครับไม่นอน
กรณีที่ว่า เราถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ยแล้วก็เราได้แจ้งเตือนมาแล้วว่าห้ามดูดคลิปห้ามดูดอะไรของเราไป
ก็คุณตรวจเจอคุณก็เล่นงานมาคลิปลิขสิทธิ์ของคุณ
อืม
ภาพใครภาพมันครับ
ครับผม
นี่เป็นภูมิปัญญาของคุณลิขสิทธิ์ของคุณ ถูกไหมครับ
ใช่
ถ้าเขาครอบของคุณไปเป๊ะเลยเพราะอะไรเวลาเขาครอบคุณไปมันจะชื่อมันปรากฏชื่อช่องคุณ
ขอลงหน่อยนะคะ
ถูกไหมครับ
ครับ
คุณเตือนเขาเล่าเหมือนกันทุกครั้งมีบางคนที่ผมจะพิมพ์ข้อความไป กรุณาเปลี่ยนหัวข้อหน่อยนะครับผมจะมีบางทีส่งไปในเพจเขาเลย ถ้าเขาเปลี่ยนผมก็โอเคไม่มีอะไรเนี่ย อันนี้คือ memory ต่างๆคือลิขสิทธิ์ของพวกคุณนะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็ต้องขอก่อนนะครับแต่ถ้าพวกคุณคิดว่าไม่คิดมาก นะครับไม่คิดมากก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปพี่ ถูกไหมอย่าไปคิดมากเพราะบางทีเดี๋ยวเราก็อาจจะไปเอาของเขา เขาเอาของเราบ้างก็ช่างมันเถอะครับ แบ่งกันไปถูกต้อง
แต่ถ้ามันไม่ทำให้เราเสียหายก็ไม่เป็นไรเนาะ
ถูกต้องครับเช
ใช่ครับ
่นเอาวันนี้ผมอาจจะถ่ายวีดีโอนี้ สมมติ ลุง